สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครั้งนี้นะคะ Japan อร่อยสุดๆนะคะ เราจะออกเดินทางกันอีกแล้วใช่ไหมคะคุณรูพี่ปู
อืม ใช่แล้วครับ
ไปกับพวกเราค่ะ บินกับสกูตนะคะออกดึกถึงเช้าเที่ยวต่อได้เลย
ใช่แล้ว ใช่แล้ว ไปเลยป่ะเช็คอินครับ
เช็คอินกัน
ไปเลยครับ
รายการ Japan อร่อยสุดๆ วันนี้จะพาท่านผู้ชมเดินทางไปที่กรุง Tokyo ไปตามหาของอร่อยกัน ในวันนี้เรามีเนื้อย่างบุฟเฟ่ต์ราคาสุดคุ้มมาแนะนำในช่วงแรกตามกูรูพี่ปูไปแนะนำโรงแรมสวยๆกันก่อนเลย
เห็นภูเขาไฟฟูจิเปล่าน้องๆ
Park Hotel ค่ะ โหเขาไฟฟูจิ
Tokyo ทาวเวอร์ด้วย
วิวสวยมากใช
เช็คอินกันก่อนครับ
่
เราไปดูกันว่าห้องที่เราจะไปนอนสวยแค่ไหน
อ๋อ
ที่นี่นะครับโดดเด่นเกี่ยวกับศิลปะมากเขาเป็น
ค่ะ
artist
ใช่แล้ว
room
อืม
เราจะไปดูกันของพี่ห้องหนึ่งสองคนอีกห้องหนึ่ง
ได้เลย
ห้อง artist สวยมาก เขาใช้แบบจิตรกรนะครับ ชื่อดังมากๆเลยของประเทศญี่ปุ่นมาเขียนให้
ค่ะ
จะ paint สวยมากเนี่ยจะได้รู้ว่าห้องน่าดูโอ้โหแบบ
อยากรู้มาก
อ๋อ
อลังการมาก
เขามี story เยอะเนาะ
เห็นวิวสวยๆ กับห้องสวยๆ เนาะ
อ๋อ
มีความสุขให้สมกับ Japan อะ
หลับสบายแน่
ชีวิตดีเลย
ไรสุดๆคิดดิ <laughs> ไปดูกัน
ไปดูกันเลยค่ะ
นะครับผมก็มาถึงห้องเกชาโกฟิตแล้ว อันนี้เป็นห้องของผมนะครับ ส่วนอีกห้องหนึ่งเดี๋ยวสองสาวเป็นคนแนะนำ
ใช่
ห้องสวยมากเลยนะครับ ห้องนี้นะครับก็เป็นเกชา Golden Fish นะครับ ก็คือเราเห็นว่ามีทั้งปลาทอง แล้วก็เป็นเกชาสาวสวยสองคนอยู่บนผนังหัวเตียงเรา เป็นสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆเลยเกชากับปลาทองมันเข้ากันมากๆนะครับ สวยงามมากๆเลย มาดูห้องน้ำกัน โอ้โหดูจิตรกร ทำซะแบบว่าเต็มที่มากๆ ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในห้องน้ำก็ยังเป็น นี่เลยนะครับ ของทานนั่นเองนี่เป็น aromatherapy มากๆเลยนะครับ หอมมากๆ วิวเนี่ยมันสามารถมองไปเห็นถึงภูเขาไฟฟูจิด้วย เต็มๆเลยนะครับ กึ่งกลางห้องเลย แล้วก็ยังสามารถจะเห็น Tokyo ทาวเวอร์ ดู มันเข้ากันมากๆเลย มัน balance กันมาก มองเข้าไปแล้วแบบรู้สึกว่าสดชื่นมากๆ ขอนั่งชมวิวตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ สวยงามมาก สำหรับห้องเกชาห้องนี้นะครับ จิตรกรชื่อดังสาวสวยคนนี้นะครับ ชื่อว่าอากินาริตะ เป็นคนวาด paint ห้องนี้นั่นเองนะครับ ประวัติเขาน่าสนใจมากๆ เป็นคนอาโอโมรินะครับ แล้วก็ชอบอ่านการ์ตูน ชอบวาดการ์ตูนตั้งแต่เด็กนะครับ มีความชื่นชอบเกี่ยวกับนักเขียนนักวาดมาก่อน ก็เลยไปเรียนและศึกษากับคนมีชื่อเสียงทางด้านนี้ จนเติบโตพัฒนากลายเป็น artist ที่ดังที่สุดคนหนึ่งของญี่ปุ่นเลยนะครับ ห้องนี้น่าพักมากๆเลยนะครับ
โอ้ อืม สวยงามมากค่ะห้องนี้นะคะไปเลย
แล้ว
อ๋อ
โอ้โหโคตรเท่ ข้างในเนี่ย
อุ้ยเจ๋งมาก อ๋อยเตียงนิ่มมากใช่วิวก็สวยเนาะ
อ่านั่งเนี่ย เนาะ อยากนอนเลยอ่ะ
ใช่พี่ชี่วิวตรงนั้นเป็นอะไรคะตรงนู้น
อ๋อตรงนู้นใช่ไหม
ใช่แล้ว
มันคือวิวของเมืองใหม่คือเมืองโอเดบะ
โอ
มันเป็นเมืองที่สร้างขึ้นมาใหม่โดยใช้ขยะเนี่ยถมที่
้ โอ
แล้วก็เห็นมีกันดั้มด้วยนะในเมืองนั้น
้ ใช่เขาบอกว่าเป็นเมืองกันดั้มใช่ไหม่
นะ ใช
ค่ะและห้องนี้นะคะก็มี artist ชื่อดังเนาะมา
อ่า
paint ลายให้ชื่อยามากุจินะคะไคสุเกะนะคะ
อือหือ อ่า
โหสวยงามมากแล้วก็เท่กิ๊บเก๋เนาะ
ใช่
และพิเศษนะครับสำหรับแฟนๆรายการ Japan อร่อยสุดๆนะครับที่อยากจะพักห้องสวยๆแบบนี้นะครับสามารถเข้าไปจองได้เลยนะครับโดยคลิกที่ลิงก์นะครับที่ทางรายการนะครับฝากไว้ในเพจนะครับคลิกเข้าไปซื้อได้เลยนะครับซื้อผ่านลิงก์เรานะครับมีส่วนลดพิเศษสำหรับห้อง Artist Room ด้วยนะครับมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ครับสิทธิพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับของคนที่พักห้อง
อ่า
Artist Room นะครับเขาก็จะมีเล้าพิเศษเลยให้เราได้
ค่ะ ใช่แล้ว
ดื่มกินฟรี
ค่ะ
อืม
เนี่ยน้องอ้ำนั่งได้สวยๆชมวิวได้เลย
อ๋อใช่เห็นแม่น้ำ
แล้วจะมีเครื่องดื่มนะครับ กินได้ free of charge มัทฉะลาเต้
เอาต้อง เราต้องกิน
อ้าวเอาลองสิ
ใครที่ชอบดื่มนะคะก็จะมีแอลกอฮอล์ให้ค่ะ
นมคุมะมงกับมะม่วงกินดีกว่า ครับนี่ไข่ โคซองด้วยขนมปัง กินพอโรเดตครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทำ กิจกรรมการเดินตะเวนหาของกินทั่ว Tokyo ก็ต้องใช้พลังงานเยอะนิดนึง นี่ขอป้ายนิดนึงครับ มา โอเคไปเลยได้ประมาณนี้
นี่ อันนี้นะคะก็เป็นโอเด้นนั่นเอง จะมีช่วง Winter Season นะคะ ไปกินกันเลยค่ะ พร้อมแล้ว
ครับตอนนี้นะครับเราก็ลงมากินอาหารเช้านะครับ
ค่ะ
อ่า
ที่โรงแรม
อือฮึ
Park Hotel
Hotel
อือ
Tokyo
ใช
ฮึ
่
อาหารเช้ามันก็จะดูคลาสสิกดูหรานิดนึง
อ่าถูกต้อง
ดูมีความศิลปะละเมียดละไมทุกอย่าง
มีศิลปะ เพราะโรงแรมเขาแน่นศิลปะมากห้องอาหารนี้นะครับ
ค่ะ
วิวด้านข้างก็สามารถเห็นภูเขาไฟฟูจิ
อ๋อ
อ่า
มีหิมะเต็มเลยเนาะ
ใช
อืมสว่ยมากค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ยังเห็น Tokyo ทาวเวอร์
แล้วก็มีใช่ Tokyo ทาวเวอร์ด้วยอือฮึ
เริ่มเลยนะครับอาหารเช้าเต็มเลย อืมอร่อยเหาะ
อร่อยมาก
แล้วก็จุดเด่นของโรงแรมนี้นอกจากโรงอาหารเนี่ยกินได้ง่ายมากแล้ววิวสวยด้วยแล้วก็
ค่ะ
มีความใกล้กับตลาดซึกิจิแต่
เป็นตลาดสดตลาดปลาใช่ไหมคะมีของสดเยอะมาก
อืม ใช่ เยอะมากเดี๋ยวเราจะกินแล้วก็จะไปกันต่อ
ไม่เหมือนที่เราเคยไปไหมคะพี่ปูตลาด
อืม แล้วตอนนี้เราขอเคลียร์เลยดีกว่า
ลุย
โอเค
จัดไป
แล้วเจอกันนะครับ
ขอตัวกินก่อนนะคะ
อืม
Japan อร่อยสุดๆ ร้านแรกที่เราจะพาไปกินเป็นร้านบุฟเฟ่เนื้อย่างอยู่ที่ย่านชิบุยะใจกลางกรุง Tokyo ครั้งนี้กูรูพี่อ้อมและกูรูพี่ปูอาสาพาไปชิม ชื่อร้านฟูฟูเท yakiniku ร้านฟูฟูเทเป็นร้านดังของย่านชิบุยะที่มีคนมากินมากมายและคิวแน่นตลอดเวลา ร้านนี้มีจุดเด่นตรงที่เสิร์ฟเมนู all you can eat ในราคาสุดคุ้ม เพียงไม่ถึง 3,000 เยน มีทั้งเนื้อ wagyu เนื้อหมู และของทะเลมาแบบชุดใหญ่ๆ ร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านที่ห้ามพลาดนะครับ
ถึงแล้วตึกนี้ วันนี้นะคะพี่อ้อมนะคะนำทีมค่ะพามากินเนื้อย่างบุฟเฟ่ต์นะคะ
ไป
ที่ร้านฟูฟูเต
ฟูฟูเต อ่า นี่เลย
ร้านนี้บุฟเฟ่ต์แน่นอน
ชั้นห้าชั้นห้า
ชั้นนี้ชั้นนี้
อ่า
นี่เดินมาที่ตึกนี้นะคะกดลิฟต์เข้าไปได้เลยตรงนู้นตามมาเลยค่ะ
ง่ายๆมาก
แล้วนะคะ
ๆอืม
ค่ะ
เมนูที่เราสั่งแบบ all you can eat เนี่ยก็แบบมาแบบเต็มโต๊ะเลยนะ
อืม
ใช
คะ อย่างที่พี่อ้อมบอกไปร้านนี้
่
ค่ะ
บุฟเฟ่ต์
อือฮึ
ใช่แล้ว
ให้ทายกินได้กี่นาที
90 นาที
2 ชั่วโมง
เออ
โอ
120 นาที
เฮ้ย้จริงอ่ะ
ใช่แล้ว
นานมาก
ราคาเพียงนะคะ
โอ้
2,980 เยน
2,980 เยนเออ
เฮ้ยอันนี้จริงป่ะเนี่ย
อันนี้เป็นราคาที่ถือว่าเป็นแพงที่สุดและกินได้ทุกทั้งเล่มเลย
แพงสุด มาเริ่มกันเลยดีกว่า
มาเริ่มเลย
จานนี้จานนี้พี่อ้อมแนะนำ จานนี้ยกให้ยกให้
เดี๋ยวชิมซุปกิมจิ
ดูดินั่นคือ
อันนี้นะคะเป็นรวม3เนื้อ
อ่า
เออ
มีคารูบี้นะคะ มีฮารามินะคะ
อืม
โอ้น่ากินมาก ยอด แล้วก็ฮารามิ ฮารามิเขาหั่นมาชิ้นใหญ่เลยอะแบบดีอะ
อู้
ลองชิม ตัวนี้ฮารามิใช่ไหมครับฮารามิ
เป็นไงบ้าง
ตัวฮารามินุ่ม
นุ่มมากเลยใช่ไหม
นุ่มมาก
ลองบ้าง
ขอลองอันหนึ่ง
ลองบ้างเลยอ่ะ
อยากลองบ้าง นี่ชิ้นใหญ่มาก เป็นคารูบี้ที่แบบ dynamic สุดๆ
เป็นไงบ้างคะ
นุ่มมากชุ่มฉ่ำ เต็มปากเต็มคำเลยทีเดียว
อืม
อร่อยละสิชอบมีคนถามว่าบุฟเฟ่ต์เนื้อย่างมีอย่างอื่นไหมมีหมูไหมมีไก่ไหมมีค่ะ มีทั้งหมู มีซีฟู้ดด้วยมีปลาหมึก
ใช่มีทุกอย่าง
มีกุ้งมีหอยเชลล์แต่วันนี้หอยเชลล์หมดนะคะ
ครบค่ะ มีกุ้งนะคะปลาหมึก
มีไก่อะไรอย่างเงี้ย คือไม่ต้องกังวลเลยว่าเอ้ยไม่กิน เนื้อ มีกินหมู มีซีฟู้ด มีอะไรไหมมีนะคะ ก็คือในราคาขนาดเนี้ยคือเขาจัดมาให้ครบทุกอย่าง
อืม
อีกเมนูหนึ่งนะครับที่ร้านนี้ต้องสั่งเลยเขามีเป็นแบบถ้วยๆด้วย อันนี้คือ beef bowl นะครับ
มีไข่ออนเซ็น
สวยจัง
อยู่ในบุฟเฟ่ต์ใช่ไหมคะ
บุฟเฟ่ beef bowl
กินแบบว่าไม่หยุดเลยกูรู้
อร่อยนะ
มันเป็นเนื้ออบ
อืม
เนื้ออบด้วยไม่ใช่เนื้อย่างอร่อย ใช้ได้นะเนี่ยบุฟเฟ่ต์ จานต่อไป ที่อยากจะนำเสนอคือซุกี้ยากิ
อ่า ซุกิยากิ
คือจานนี้ เป็นเนื้อ
ไหน
สันนอก คือเนื้อติดมันนิ่ม
อ่ะฮะ
เออ
ๆ คือเขาจะมีเมนูสุกี้ก็คือว่าให้เอาเนื้อเนี่ยมาชุบซอสสุกี้แล้วก็ย่างเสร็จแล้วก็ชุบไข่กิน
เออ อ่า กิยากิ
ต้องตอกไข่นะคะ
ว้าว
โอ้โหไข่แบบว่าสีสวยมากเลยอะเนื้อสุกี้ยากิสุกแล้วโอ้โห
อ่า
แนะนำเลยนะจานนี้เนื้อสุกี้ยากินะคะ ที่เป็นส่วนของเนื้อสันนอกนิ่มมากอร่อยมาก
เสร็จ
อู้
อืม
ละลายจ้า
อร่อยมากชอบสั่งเพิ่มดีกว่าซุกิยากิอร่อยอร่อย
ละลายจ้า จานต่อไปนะคะ เรานำเสนอเป็น
อะไรดี
steak ดูสิ ดูสิ
ว้าว
โอ้โห หั่นมาแบบนี้ได้ใจมาก
โอ้โห
โอ้ย
คืออาหารเยอะมาก มีหลายเมนู นี่กันกินกันแบบไม่หยุดกันเลยทีเดียวนะคะ
จริง
เพราะว่าแบบเราต้องไปช้อปปิ้งก่อน อันดับแรกเราจะไปซื้อเครื่องสำอางกันใช่ไหมพี่
ถูกต้องค่ะ
ใช่แล้ว
เราก็จะไปช้อปปิ้งดองกีต่อนะคะ เอาบัตรส่วนลดมาด้วยวันนี้ช็อปเองค่ะ
ดองกิโอเค
ระหว่างนี้พี่ลงหมึกรอให้นะ เรามาหมึกชิบูย่าบ้าง
4 ชิ้น เดี๋ยวจะมาย่างนะคะ เรามาชิมกันว่าจะสู้ Hokkaido ได้ไหมเนาะ
อ่า
ว้าว
หมึกอะนะมันจะเอาแค่แบบตึงๆอะ คำไป
เย่
ยาเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวนี้
เย่เย่
อดกินแน่ หนึ่ง
หมึกอร่อย
รู้สึกเหมือนกันนะว่ากุ้งมันหวานกว่า อร่อยอย่าเพิ่งรีบอิ่มนะ มีขนมหวาน
เริ่มอิ่มแล้วเนี่ย
อืม
เฮ้ยมีขนมหวาน
ราคานี้มีขนมหวานนะเดี๋ยวให้กูรูพี่ปูมาสั่งให้โอเคปะ
อืม
โอเค
มาแล
อ้าว
รวด้
ว
โอ้โห
เร็ว
โอ้
อื
ครีม
โอ้
ของอ้อมกับชี่
โยเกิร์ตนะคะ
โยเกิร์ตของน้องอ้อม แล้วก็เป็นพับครีมของพี่
โอเค โอ้ตายแล้ว
มา
เห็นไหมล่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ทำดีนะ
ดีไหมล่ะ
โยเกิร์ตนะคะ
พับซีครับเสิร์ฟ
เออ
โอเค
ของน้องชี่กับพี่อ้อม
โอเค
ส่วนอันนั้นก็หยิบมาให้พี่เป็นพับครีม
เขาเป็นคนพิเศษอีกแล้ว
ทับทีม
ครับของพิเศษ เพราะว่าเราต้องมีบรรจุภัณฑ์ที่มาตรฐาน
ไม่รู้ดิกินของย่างมาก็อยาก soft serve แล้วสิเนาะ
ถูกต้อง อันนี้อร่อยไหมไม่รู้
มาร์ชเมลโล่
เริ่มชิมดิ
กินมาร์ชเมลโล่
เป็นพัฟครีมนะครับ
นมเลยอ่ะนมแบบ
โยเกิร์ตจริงๆจังๆเป็นไอติมข้างในเหรอคะ
ไอศครีมพับ วานิลา
โอ้โห
อ๋อเลิศจังเลยอ่ะ
อร่อย
สุดยอดร้านนี้แบบเด็ดสมราคาเนาะก็กินกัน
ไหนชิมหน่อย
โดยที่แบบว่าไม่ได้สนใจอะไรข้างนอกอากาศเท่าไหร่เลยใช่ไหม
หาลมหนาว
ไม่เป็นไรเรากินเนื้อย่างเติมพลังมายาละทำให้ตัวเราอบอุ่นเอาไว้นะ
อือหือ
จะได้แบบว่าไปลุยกันต่อวันนี้นะคะพี่อ้อมเลยขอนำเสนอที่นี่อย่างที่บอกกันไปแล้วทุกคนถามหาเยอะมาก
ถูกต้อง
อืม
บุฟเฟ่เนื้อย่างบุฟเฟ่เนื้อย่างราคาไม่แพงราคาไม่แพงมีที่ไหนบ้าง
ใช
จัด่ให้
นี่เลยค่ะชิบูย่า ร้านนี้นะคะฟูฟูเทนะคะมาไม่ยากเลยอย่างที่อ้อมบอกว่ามาเจอดองกี้เหอะ
ค่ะ
ค่ะ
เจออิโซมารุเหอะฝั่งตรงข้าม
อืม
อยู่
กดลิฟต์มาชั้น5
ตึกเดียวกับแฟมิลี่มาร์ท
เออใช่ใช่
ค่ะ
ชั้นห้า
แฟมิลี่มาร์ทอยู่ข้างล่างนะคะ
ตึกเบียร์นะครับ BIR
เออา
BIR นะ กดลิฟต์ขึ้นมาชั้น 5 ได้เลยค่ะ
ค่ะ
เจอที่ร้านนี้แน่นอนนะคะ
ค่ะ
ราคาดีงามอย่างที่บอกไปแล้ว
อ่า
2,900 เยน
80 เยน
2,980 เยนนะคะ
2,980นะคะ
แล้วก็เครื่องดื่มนะคะ 420 เยน
ค่ะ ค่ะ
อืม
เติมไม่อั้น
แค่นั้นเอง
ค่ะ
กินได้ 2 ชั่วโมงเต็มนะคะ last order ที่ 1 ชั่วโมงครึ่ง
ถือว่าคุ้มมากนะคุ้มมาก
คุ้มกินเหอะช้อปปิ้งต่อราคานี้เบาๆ
เออ
สนุกสนานได้เลยสำหรับวันนี้อร่อยสมกับสโลแกนของเราไหมคะครูพี่ปู
สำหรับสโลแกนนะครับสัมผัสความอร่อยที่ไม่ควรพลาด
สัมผัสความอร่อยที่ไม่ควรพลาด
ในแต่ละย่านของญี่ปุ่น
กับรายการ
กับรายการเจ
เจแปนอร่อยสุดๆ
Japan อร่อยสุดๆ เย้ เอาเข้าปากพอดี
สุดยอด
Japan อร่อยสุดๆ เย้
ฟูฟูเต
อานิมิโซะ
เจแปนอร่อยสุดๆ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ย่านอิเคบุคุโระนะครับเราจะมากินร้านซูชิบุฟเฟ่นะครับชื่อดังมากๆเลยของอิเคบุคุโระนะครับร้านนี้ชื่อว่าฮินะซูชินะครับอยู่ที่ตึกลาบินะครับมาง่ายมากๆเลยนะครับเพียงเพื่อนๆมาลงที่อิเคบุคุโระทางออก East Exit นะครับ
โอ้ย
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านฮินะ sushi นะครับ
ใช่
เป็น sushi บุฟเฟ่
ห้างลาบี้กดลิฟต์มาชั้น 7
ห้างราบี้ชั้น 7 พิเศษตรงที่ ใครอยากได้กินแบบเราเนี่ย
อ่าฮะ
ไม่สะดวกสบายไม่ต้องมาซื้อไม่ต้องอะไรเลยเพราะเราจองล่วงหน้าจองล่วงหน้าได้เลยเพราะร้านนี้ต้อง
ไม่ต้องจองคิวใช่
reservation ก่อน
ใช่คนเยอะมากนะคะ
ซื้อได้ที่ Klook
อ่าใช่เลยค่ะ
แอปพลิเคชัน Klook หรือว่า klook.com
ค่ะ
พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถใส่ promo code รายการเรานะครับ พิมพ์คำว่า Japan อร่อย ก็จะได้ส่วนลด
แล้วค่ะ
150 บาทต่อการซื้อ
ใช่แล้ว
1 ครั้งครั้งแรก
พี่อ้อมเราไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะ
ไม่จะโชว์ให้ดูอูนิแบบอย่างนี้เลยอูนิ
โอ้โหอูนิ
แน่นๆทั้งนั้นเลยค่ะ
คิมคิมอย่างนี้เลย
มีทั้งอูนิ
แน่นมาก
มีทั้งอะไรเนี่ย แซลมอน แล้วก็มีโลด้วยมีแบบอิกุระ
อีกุระ
แล้วก็มีทั้ง
เดี๋ยวลอง
กินแล้ว
อ๋อโอ้โ
ปลาไหล
ลุยเลยไหม
ห ลุย
ลุยเลย อันนี้ดีกว่า
ปลาไหล
อานาโกะอร่อยมาก
อารังโกะเหรอ
ใช่อร่อย ลองนี้นะ ยังไม่ได้ลองเลย หอยนางรม อืมอืม
เอาไหนพี่
ไม่กำลังเล็งอยู่
อร่อยทุกอย่าง
อันนี้มาอ่ะอันนี้มา
วาซาบิขึ้นจมูก
อันนี้
อร่อยไหมอ้อม
สุดยอด
อืมอืม
มีทั้งเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะจูโทโร่แต่พิเศษสุดมานี่จานนี้
ชูโฮโร่
นี่จานนี้เลย
ของเดือนนี้
special ของเดือนนี้ก็คือเป็นปลาปักกระเป้าโอ้โหปลาปักกระเป้าเป็นไง
ปลาปักกระเป้า
โอ้โหไปของหายากของดีนะคะ
ปลาปักเป้า พอหาหน้าคนนี้
ของแพง
อ่ะกินก่อนเลยไม่จิ้มนะ
อืม
อืม
อันนี้มิโซะอวบ อืม โอ้โห
อันนี้กินจูทาโร่
อร่อยอร่อย
ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่สถานีอูเอโนะนะครับ เรากำลังจะนั่งรถไฟไปที่สนามบินนาริตะกันนะครับ ครั้งนี้นะครับเราใช้บริการของ Keisei Skyliner นะครับ นั่งรถด่วนเข้าไปที่สนามบินกันครับ แล้วครั้งนี้นะครับพิเศษเช่นเคย เพราะว่าเรามีคูปองอันนี้นะครับ เพราะว่าพี่ภูนะครับจองมาทาง Klook นะครับแอปพลิเคชัน Klook นะครับหรือว่า klook.com นะครับเพื่อนๆสามารถใช้บริการ Keisei Skyliner ง่ายๆเหมือนพี่ปูครับเพียงจองผ่าน Klook แอปพลิเคชันก็ได้นะครับ มีส่วนลด 150 บาทด้วยนะครับ
ง่ายมากๆเลยนะครับ เพียงพิมพ์ promo code นะครับของรายการนะครับ Japan อร่อยก็ได้ส่วนลด150 บาทสำหรับซื้อสกายไลเนอร์เข้าเมืองหรือว่าจากนาริตะมาในอุเอโนะก็ได้นะครับ สะดวกสบายมากๆเลย ด่วนมากๆอันนี้เร็วมากครับ หลังจากที่เราได้บัตรใบนี้มานะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นรถไฟนะครับ ต้องมาแลกด้านหลังนะครับเคาน์เตอร์ครับ ก็คือเพื่อจะได้บัตรตัวจริงมาใช้นะครับ ง่ายมากๆเลยตามไป เราไปแลกบัตรตัวนี้นะครับ บัตรตัวจริงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวพร้อมลุยนะครับกำลังจะเดินทางเข้าสนามบินนาริตะไปกันนะครับ
すべて指定席です。また、デッキ、サービスコーナーを含め。
ที่นั่ง CA ฮะสะดวกสบายมากๆเลย กว้างมากด้วยนะครับ Skyliner มาใช้กันเยอะๆนะครับ มีส่วนลด150 บาทด้วย พิมพ์คำว่า Japan อร่อยนะครับ
ต่อไปเป็นช่วงของรางวัลประจำสัปดาห์ สัปดาห์นี้เรามีบัตร Gourmet Walk มาแจก 2 รางวัล มูลค่า 8,000 เยน เข้าไปทำตามกติกาใน Facebook ของรายการ Japan อร่อยสุดๆ ได้เลย
เจแปนอร่อยสุดๆ